สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ หัวข้อนี้คือเรื่องราวชีวิตจะเจอกับอะไรในช่วง หก เดือน นับตั้งแต่วันที่เข้ามาดูคลิปไปเลยนะคะ จนถึง หก เดือนเนี่ยนะคะ ชีวิตคุณจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยเนาะ ขอพลังงานของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎกันเลยมา ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ มาดูกันนะ ราศีกรกฎมาดูซิว่าคุณจะเจอกับอะไรนะคะ เรื่องราวชีวิตคุณจะเป็นแบบไหนยังไง นับจากวันนี้ไปจนถึง หก เดือนนะ มาดูกัน สุดยอดใบแรกคือดวงอาทิตย์มาเลยนะคะ ธาตุดินเสียหาย อ่า ฉุดนะคะ แล้วก็อะไรอีก โอ้ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ วันสำคัญ โอเค มาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ นำโด่งขึ้นมาเป็นดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ The Sun นั่นเอง ถ้าเอาง่ายๆนะ เปรียบกับไพ่ยิปซีเนาะ มันคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันคือการสุขสดความสดใส การส่องแสงสว่างของชีวิต การพบทางออกของชีวิตแบบนี้ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะคะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ อะไรก็ต้านคุณไม่อยู่ คุณยังมีในเรื่องของวิบากกรรม คุณยังมีในเรื่องของเวรกรรมที่คอยฉุดคล้า คอยเกาะ คอยดึง คอยรั้งคุณ ให้มีชีวิตที่ตกต่ำ เขารอวันที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ฉุดคุณดึงคุณแบบนี้ก็ได้ อันนี้แม่หมอจะบอกอย่างหนึ่งนะ กรกฎถ้าใครที่ตอนนี้มีชีวิตที่รุ่งเรืองแบบมากๆ ใช้ชีวิตต้องระมัดระวังให้ดีนะคะไปทำบุญให้บ่อยหน่อยแล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้เป็นต้นนะ พยายามอย่าทำสิ่งที่ไม่ดี แผ่เมตตาให้กับคนที่เขาไม่ชอบเราก็ได้ หรือคนที่เราไม่ชอบก็ได้ มันอาจจะยากนะคะ แต่ว่าอะไรที่เราทำแล้วแล้วทำให้ชีวิตเราเจริญก็ทำไปเถอะ แม่หมอจะบอกอย่างนั้นนะคะ ดวงของคุณเนี่ยถามว่าดีไหมแม่หมอบอกเลยกำลังดีมากๆนะคะกำลังมีชีวิตที่โชติช่วงชัชวาลสดใส มีชื่อเสียงมีอำนาจนะคะเออมีความเด่นดังมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชาวกรกฎเนาะ แต่ส่วนที่ไม่ดีมันก็จะยังมีแทรกเข้ามาเรื่อยๆ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้ ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพทางกายนะคะ เช่น กระดูก ผิวหนังนะ การเป็นแผลเป็นก็ตามนะคะ การเป็นตุ่มเป็นผื่นเป็นเป็นโรคผิวหนังนะคะอ่าหรือว่าการโดนอุบัติเหตุอะไรแล้วทำให้ผิวหนังเป็นรอยเป็นแผลเลือดออกอะไรแบบเนี้ย กระดูกกระดูกแตกหักอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะยังมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังรอให้ผลคุณอยู่ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงว่าถ้าไหนๆ The Sun ขึ้นมาแล้วเราต้องการให้ปังให้สุดนะคะทำบุญเสริมไปด้วยแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรมันเหมือนกับการที่เราปลดปล่อยเขา คือเรามีความสุขเราเราแผ่ความสุขให้เขาด้วยแบบนี้เป็นต้น ไปทำบุญจ้ะ นะคะ แล้วชีวิตของคุณเวลามันขึ้นมันจะขึ้นแบบสุดโดยที่มันไม่มีอะไรมาฉุดรั้งให้ให้แบบอยู่กึ่งกึ่งกลางๆจะดังไม่ดังจะดีไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นอาการอยู่อย่างนั้นได้ นะคะ อย่างที่บอกเนาะเพราะฉะนั้นไปทำซะเนี่ยมันมีอาการที่แบบคอยฉุดคอยดึงคอยรั้งไม่ให้คุณขึ้นไม่ให้คุณเจริญเติบโตไม่ให้คุณก้าวหน้ามันเป็นอาการนี้เลยนะคะคุณลองสังเกตดูก็ได้บางครั้งเหมือนจะดีเหมือนจะดีเอาตกลงมาอีกแล้วอะไรวะงงเออมันจะเป็นอาการนี้เลย นะคะ เขารอคอยที่จะจ้องเล่นงานคุณอยู่ตลอดเวลาอย่างสมมติว่าวันไหนเดือนไหนปีไหนหรือพลังงานคุณด้อยลงพลังงานบุญนะนะคุณตกลงนะเขาจะจัดการคุณทันทีเลยอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะถึงได้บอกว่าสร้างบุญไว้เยอะๆสร้างบารมีไว้เยอะๆเราแผ่พอเราเราสร้างเยอะๆมันจะมีกำลังบุญกำลังบารมีโดยเฉพาะในเรื่องของการภาวนา แล้วเวลาพอเราแผ่เมตตาเนี่ยกำลังมันแรงนะคะมันจะส่งไปถึงเขาแรงอะไรแบบเนี้ยนะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ เรื่องราวชีวิตมาของชาวราศีกรกฎ เพ่งพินิจ ต้นไม้มงคล ดวงสมพงษ์มองเห็นช่องทางแล้วก็ฟื้นฟูสุดยอดนะชาวกรกฎนะคะ จากก่อนหน้านี้ที่มีชีวิตที่มันมืดมนเนาะอย่างที่บอกบางคนหาทางออกไม่ได้เลยไปไม่เป็นแก้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย นะแม่หมอจะบอกว่าหลังจากนับจากวันนี้ไปจนถึงหกเดือนเนี่ยชีวิตของคุณจะมองเห็นแสงสว่างมากขึ้นนะคะคุณจะเห็นทางออกมากขึ้นแสงสว่างคือทางออกแสงสว่างคือชัยชนะนะแล้วคุณคุณจะรู้ว่าคุณควรจะเดินทางไหนนะเออรู้ว่าควรจะเดินทางไหนควรจะทำอะไรชีวิตถึงจะประสบความสำเร็จการเงินการงานถึงจะได้งอกงามเจริญเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยคุณจะรู้ตรงจุดๆนั้นเดี๋ยวมันจะเห็นหนทางเองมันจะรู้เองมันจะเป็นแบบนี้นะคะจะมองเห็นช่องทางไปเอง จะเป็นแบบนั้นนะคะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ธุรกิจการงานจะเริ่มฟื้นฟูนะจะฟื้นฟูจะงอกงามใครที่ทำเกษตรก็ดีหรือว่าใครที่ทำคือคือจริงๆทุกอาชีพอะค้าขายก็ดีนะคะแม่หมอบอกเลยว่าจะออกดอกออกผลงอกงามนะคะให้คุณได้ เขาเรียกว่าอะไรนะจับจ่ายใช้สอยอะเออเรื่องเงินก็ฟื้นฟูแบบนี้ด้วย อีกอย่างสิ่งที่แม่หมอเห็นนะดวงจะดีขึ้นนะคะดวงจะดีขึ้นเส้นทางชีวิตจะชัดเจนขึ้นจะไปในทิศทางที่แบบมันเจริญมากขึ้นอย่างที่บอกแหละอะไรก็จะขวางคุณยากแต่ถามว่าเขาก็ขวางไหมขวางนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ราบรื่นก็อย่างที่ทำที่แม่หมอบอกไปเลยนะคะบางคนจะเจอคู่นะคะ <coughs> จะเจอคู่หรือเจอกัลยาณมิตรหรือว่าเจอเป็นหุ้นส่วนธุรกิจก็ได้ที่ดวงสมพงษ์กันเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เข้ามาเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่กันและกัน เป็นแบบนี้แต่มันมีแต่นะ แม่หมอถึงบอกว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานโดยรวม ถ้าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ บุญน้อยหรือว่ายังทำดีไม่ถึงขั้น ระวังเจอเจ้ากรรมนายเวรได้ด้วยเหมือนกัน แต่อันนี้ส่วนน้อยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดวงคุณนำด้วยดวงอาทิตย์มา เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจอคู่ คู่ที่ดวงสมพงษ์ คู่ที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนสิ่งที่ดีงามมาช่วยฉุดคุณ ฉุดขึ้นนะ มาช่วยฉุดขึ้นนะคะ ให้ชีวิตมันดีขึ้น ให้ชีวิตมันเห็นทางไปมากขึ้น แต่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับชาวกรกฎคุณจะเจอ คู่หรือว่าเจอ อะไรนะ หุ้นส่วนอะเออที่เข้ามาฉุดคุณลงต่ำเนี่ยมันจะมีแค่นี้เองนะ แต่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเจอคู่ที่ดีนะคะ เจอหุ้นส่วนที่ดีนะอ่าประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแหละทำความดีไว้มากๆนะ <coughs> ดวงจะเปลี่ยนด้วยนะ ตอนนี้นะ จะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นนะคะอ่ามาดูต่อนะ เรื่องราวชีวิตของชาวกรกฎ โอ้ ฐานบุญสุดยอดนะคะ สิริมงคล เดินทางปลอดภัย โอ้ หลักเมืองแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลัง โอเค ห้าใบนี้เป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ชีวิตจะมั่นคงขึ้น จะลงหลักปักฐานอะไรได้นะคะ มั่นคงแน่นอนธุรกิจยิ่งใหญ่มั่นคง มาด้วยบุญมาด้วยบารมี คุณดูนะใบโพมาถึงสองใบนะคะ แล้วก็ไพ่พระนะ มาถึงสองใบเลยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอจะบอกว่าเรื่องราวชีวิตของชาวกรกฎเนี่ยนับจากนี้ไปนะ ในเรื่องของบุญจะส่งผลนะคะ ในเรื่องของบุญจะส่งผล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าชาวกรกฎในอดีตชาติ หรือชาติปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้สร้างบารมีมามากเหลือเกิน แล้วบารมียังไม่ส่งผลสักที แม่หมอจะบอกเลยว่าเขาจะรวมตัวกันเป็นบารมีใหญ่นะคะ แล้วส่งผลให้กับคุณทีเดียว แล้วเวลาขึ้นมันขึ้นทีเดียวนะคะ ใครไม่มีบ้านก็จะมีบ้าน ใครไม่มีรถก็จะมีรถนะคะ เออ เนี่ย คือหลักฐานบ้านช่องมันจะ มันจะมั่นคงแข็งแกร่งมากๆ มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ นี่หลักเมืองนะคะ นี่คืออะไร ชื่อไพ่คือฐานบุญฐานบารมี นะ เออ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังจะ เข้าสู่หรือว่าประตูบุญประตูบารมีกำลังจะเปิดออกให้คุณได้เข้าไปนะคะ เอ่อ รับผลบุญหรือเสวยความสุขหรือผลบุญนั้นๆ แบบนี้เป็นต้น มีไพ่แห่งความเป็นสิริมงคลขึ้นมา คุณอาจจะได้แต่งงานละหนึ่ง สอง ทำบุญบ้านใหม่ หรือว่าไปทำบุญอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตของคุณ นะคะ แล้วการทำบุญตรงเนี้ยจะช่วยเสริมสร้างรากฐานชีวิต ครอบครัวหรือธุรกิจของคุณให้มั่นคงให้แข็งแกร่ง เป็นไปด้วยบุญเป็นไปด้วยบารมี ก่อนหน้านี้ใครทำความดีไม่เคยมีใครเห็นนะคะ แม่หมอบอกเลยนับจากนี้ไปจะมีคนเห็นนะคะ จะมีคนรู้ว่าคุณคือคนที่อยู่เบื้องหลัง คุณคือผู้ที่ทำให้งานชิ้นนี้ประสบความสำเร็จ อืม จะเป็นแบบนั้นนะคะ การเดินทางนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะปลอดภัย แล้วก็มีแต่ความมั่นคงทั้งนั้นเลย มีเทพ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ดูแลชีวิตคุณนะ คำว่าบุญเนี่ยแม่หมอบอกเลยมันดีทุกอย่างเลยนะ เออ มันจะดีทุกอย่างแต่สิ่งที่แม่หมอบอกไปก็อย่าลืมนะคะ เพราะเราไม่รู้อันนี้เป็นพลังงานโดยรวม เราไม่รู้ว่าบุญเก่าในอดีตชาติน่ะเรามีมาพอไหมนะคะ เรามีมามากแค่ไหน หรือเราอาจจะมีน้อยมากหรือไม่มีเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นภพชาตินี้ทำอะไรได้ให้ทำ ทานศีล ภาวนา ทำอะไรได้ให้รีบทำนะคะ เล็กๆน้อยๆทำไปเดี๋ยวไปก่อตัวเป็นบุญใหญ่เองนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนั้นเนาะ มาดูกันต่อค่ะ โอ้ อิสระนะคะ ถอดจิตนี่ก็อิสระเช่นกัน นี่ก็อิสระ นี่ move on ไปเลย นี่มีคนช่วยเหลือ สุดยอดมากๆนะคะ ห้าใบสุดท้ายนี่บ่งบอกถึงความเป็นอิสระและการหลุดพ้นนะ อันนี้ keyword มันเลยนะคะ ทั้งห้าใบเลยเหมือนกันหมดนะคะ อ่า คือการหลุดพ้น การหลุดออก การที่มีชีวิตอิสระโลดแล่น ก่อนหน้านี้สิ่งที่เห็น ใบแรกเลย ชาวกรกฎนี่ทนทุกข์มานาน ทนอยู่ในความกดดันก็ดี ทนอยู่ในความอึดอัด ทนรับผิดชอบ ทนแบกรับภาระ ทนเหนื่อย ทนทุกอย่างนะคะ นับจากนี้ไปนะ ชีวิตมันจะเบาขึ้น ชีวิตมันจะสบายขึ้น มันจะเป็นอิสระขึ้น จะกางปีกได้มากขึ้น เออ มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะ ชีวิตเหมือนติดปีกแบบนี้ก็ได้นะ มันจะหลุดออกจากอะไรที่มันเป็นภาระ มันจะหลุดออกจากอะไรที่มันเป็นความหนัก หนักหนาสาหัส เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งไม่ดีก็จะหลุดออกไปด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ สร้างบุญสร้างบารมีเสริมมากๆนะคะ คุณจะได้หลุดออกไวๆอ่ะ แล้วมันไม่กลับมาอีก มันจะเป็นอย่างนั้น มีเกณฑ์ที่จะ move on จะเดินหน้าต่อนะ บางคนเป็นการโยกย้ายออกจากงาน ย้ายบ้านแบบนี้ก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันจะต้องหลุดออกจากจุดเดิมๆ สิ่งเก่าๆ งานเก่าๆ คนเก่าๆเนี่ย จะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะ แม่หมอจะบอกงี้นะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครมีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักที่ไม่ดี เขาจะประจากไป เพราะฉะนั้นถ้าเขาจากไป ไม่ต้องไปเสียดายนะ <laughs> ไม่ต้องไปเสียดายนะ เออ ถ้าคนไม่ดีเขาจากไปเนี่ย เออ เป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ แล้วคุณจะเจอคนที่ดีเข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล เข้ามาอุ้มชูคุณเอง มันจะเป็นแบบนั้น บางคนถ้าดวงไม่มีคู่ พื้นฐานดวงไม่มีคู่จะได้ผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุน จะได้ผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อกูลนะ อบอุ้ม ค้ำชูชีวิตของคุณให้อยู่ได้ เดินได้ ไปต่อได้ เนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับ <coughs> มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ มา เรื่องราวชีวิตของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎมา โอ้โห โดดเด่นนี่รวมพลังนะคะ สิ่งที่มีมากนี่รักแท้ แล้วก็รับช่วงต่อนะคะ สิ่งที่เห็นเนี่ยนะ ชาวกรกฎนะจะโด่งดังมากๆนะเออ ใครที่ทำงานออนไลน์ นักแสดง นักร้อง หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นงานแบบโชว์ตัว โชว์หน้า โชว์ตา โชว์หุ่น โชว์ความสามารถ จะโดดเด่น จะมีชื่อเสียงนะคะ อ่า จะมีชื่อเสียง จะไม่ถูกกดอ่ะ บางคนแบบว่าอาจจะถูกกดด้วยสัญญา นะคะ ติดสัญญาก่อนหน้านี้นะ นู่นนี่นั่นจะทำอะไรอิสระก็ไม่ได้ แบบเนี้ย เอ่อ สิ่งสิ่งนั้นที่มันผูกรัดมัดหรือกดเราไว้มันจะหลุดออกนะคะ มันจะทำให้คุณอ่ะพุ่งทะยานเลยทีเนี้ย พอหลุดออกจากจุดจุดนั้นปุ๊บคุณจะพุ่งทะยานเลยนะคะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอิสระนี่จะเป็นแบบนั้น จะจะได้รับเหตุการณ์ที่ท้าทายความสามารถนะคะ แสดงให้เต็มที่ให้สุดเลย นี่จะเป็นอาการนี้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อาจจะมีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ รวม รวมตัวก็ได้นะ รวมตัวคนเก่งๆ หรือหัวกะทิ หรือคนที่มากฝีมือ มาร่วมกิจการกิจกรรม เปิดธุรกิจ เปิดบริษัทร่วมกันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ อืม เนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา หรือว่า โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ทำตรงนี้ด้วยนะคะ แต่แต่ละคนก็แปลกแยกหรือแตกต่างกันออกไป มันขึ้นอยู่ด้วยฐานบุญฐานบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากันด้วยนะคะ บางคนก็กิจการยิ่งใหญ่มาก บางคนก็คือรวมตัวกันเริ่มทำสิ่งเล็กๆก่อนนะ แบบนี้ก็ได้อีกเช่นกันนะคะ Enjoy eating มากๆ อาหารการกิน มีความสุข มีความสมบูรณ์ มีความสุขกาย มีความสบายใจนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตนะ ตอนนี้บางครั้งมันมากซะจนเกินความรู้สึกที่คุณอยากได้อะ เออ เช่น ถ้าเงินเงี้ยนะ อย่างสมมติว่าเอ้ยคุณอยากแบบ ปีนี้คุณอยากมีเงินสักห้าล้านนะสมมตินะ แต่สิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตคุณมันอาจจะมากกว่านั้น อืม มันอาจจะมากเกินเกินในสิ่งที่คุณคาดคิดหรือเกินความต้องการของคุณแบบนี้ก็ได้ แต่มันเป็นสิ่งดีนะ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เออ เป็นสิ่งที่ดี มีเกณฑ์เจอรักแท้ด้วย แต่มันต้อง แต่มันต้องจบสิ้นหรือมันต้อง move on จากจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะ คุณถึงจะเริ่มต้นเจอรักแท้หรือเจอมิตรภาพดีๆได้ อย่าลืมนะ สิ่งที่เวลาแม่หมอพูดเรื่องเจอความรักเนี่ย บางคนบอกยังไม่มีเลย หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วอันนั้นไม่ต้องหวังหรอกนะ เพราะว่าดวงของบางคนน่ะ คือเขาก็เป็นดวงที่มันไม่ได้มีเนื้อคู่ เข้าใจไหม ดวงไม่ได้มีคู่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะต่อให้แม่หมอดูยังไงอะมันก็ไม่มีคู่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ดวงเนี้ยต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เพราะคนที่เข้ามาดูอะบางคนเขาก็ดวงมีเนื้อคู่ บางคนเขาก็ดวงไม่มีเนื้อคู่ อันนี้เราเราต้องเข้าใจแยกแยะในส่วนของตัวเราด้วยนะคะ อืม เนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสืบทอด ได้รับกิจการดีๆนะคะ อ่า ได้รับอะไรดีๆนะ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังได้เลย มันจะมีการได้รับช่วงต่อได้รับการสืบสานอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ด้วยนะคะ มันเป็นความภาคภูมิใจนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ มาดูต่อเนาะ บางครั้งการฟังดวงก็อย่าไปจริงจังอะไรมากๆนะคะ เออ เห็นบางคนจริงจังมากๆ เอาเป็นดวงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าดวงเป็นดวงรวมนะคะ อ่ะ มาดูต่อเนาะ มา เรื่องราวชีวิตชาวกรกฎ เผยแพร่นะคะ อภิมหาเศรษฐีก้าวหน้า งอกเงยนะคะ แล้วก็เทวดาสุดยอดมากๆนะคะ ชาวกรกฎนี่เป็นช่วงบุญส่งผลจริงๆนะ ต้องบอกอย่างนี้เลย บุญให้ผลแรงมากๆ เหมือนบุญของคุณนะรวมตัวกันนะคะ แล้วส่งผลทีเดียวเนี่ย มันจะมาบางคนไม่เหมือนกันนะ บางคนค่อยๆทยอยส่งผล แต่ของคุณนะเวลาส่งผลจะส่งผลทีเดียวนะคะ งานของคุณจะได้รับการโปรโมท งานของคุณจะได้รับการเผยแพร่ออกสู่สาธารณชนหรือว่างานของคุณจะโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์เป็นที่รู้จักเป็นที่พบเห็นของคนทั่วไปทั่วโลกแบบนี้เลย แล้วแต่วาสนาของแต่ละคน บางคนน่ะเป็นดาราใช่ไหมเออผลงานของคุณไปโด่งดังที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ โครงการกิจการงานของคุณเนี่ย แม่หมอจะบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ ในวงธุรกิจหรือในวงงานเดียวกัน ก็จะไม่มีใครสู้คุณได้คุณจะเด่นคุณจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้โดดเด่นหรือแปลกแหวกแนวกว่ากว่า กว่ากลุ่มเพื่อนร่วมธุรกิจน่ะจะเป็นอย่างนั้น เช่น ถ้าคุณสร้างบ้าน บ้านของคุณจะเขาเรียกว่าอะไรนะ โดดเด่น หรือว่ามีลูกเล่น มี แนวอะไรที่มันไม่เหมือนใครอ่ะ เข้าใจไหมการแบ่งฟังก์ชันก็ดี หรือว่าการใช้วัสดุ การตกแต่งอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบจินตนาการ เออ อะไรก็ได้ที่มันแบบสวยงามที่ไม่เหมือนคนอื่นน่ะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วทำให้ธุรกิจของคุณน่ะโด่งดังมีชื่อเสียง มันเป็นแบบนี้นะคะแล้วมีโอกาสร่ำรวยจากธุรกิจที่โด่งดังมากๆด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ยไพ่ใบนี้คือไพ่อภิมหาเศรษฐีอืม บางคนได้เดินทางไปต่างประเทศเป็นว่าเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนรวยมากอะถึงขั้นแบบซื้อเครื่องบินส่วนตัวยังได้เลยนะเพราะอะไรไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ใช่กรกฎทุกคนจะต้องเป็นอภิมหาเศรษฐีนะอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ พื้นดวงแต่ละคนเกิดมาก็ยังรวยจนไม่เท่ากันเลยถูกไหมเออกรกฎบางคนเกิดในบ้านเศรษฐีเป็นลูกเศรษฐีอะแต่บางคนเกิดในบ้านแบบยาจกอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความก้าวหน้าแต่สิ่งดีๆอ่ะเกิดขึ้นกับทุกทุกคนแน่นอนนะคะแต่จะเกิดมากเกิดน้อยก็ไม่เท่ากันไงนะคะ มีความก้าวหน้ามีการได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วยศตำแหน่งที่คุณได้อาจจะเป็นยศตำแหน่งที่มันสูงเกินกว่าที่คุณคาดคิดก็ได้ เออมันเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะคะเนี่ยคำว่างอกเงยนะก่อนหน้านี้นะถ้าทำธุรกิจอะไรแล้วมันแป๊กมันแย่นะแม่หมอจะบอกเลยว่าอดทนอีกนิดนึงนะมันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นไปทีละ step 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 จนคุณเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยมันมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นอาการนั้นเลยเฮ้ยมันมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงมันดีขึ้นดีขึ้นแต่ละวันแต่ละคืนมันจะเป็นแบบนั้นแล้วมีไพ่เทวดาขึ้นมาด้วยไพ่เทวดาคือไพ่แห่งความสมปรารถนา นะคะ ไพ่แห่งความสุขสบายไพ่แห่งเสน่ห์ไพ่แห่งความสุขอันเหลือล้นเนี่ยแม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะไพ่เทวดาคือไพ่ที่แบบมีพร้อมทุกสิ่งเพราะอะไรเทวดาอิ่มทิพย์ไหมล่ะนะนึกอยากกินอะไรแค่นึกนิดเดียวก็ได้กินแล้วอิ่มแล้วนะนึกปุ๊บไปอิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรการอารมณ์ทุกชนิดอยากได้อะไรคุณจะได้สมหวังสมความปรารถนา อืมจะเป็นแบบนั้นเพราะอะไรเทวดาก็ยังมีกิเลสเนาะเทวดาก็ยังไม่ได้ละในเรื่องของกิเลสเพราะฉะนั้นในเรื่องของกามอารมณ์ทั้งหลายรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งใดได้สิ่งนั้นส่วนใหญ่แล้วนะคะนับจากนี้ไปจนถึงหกเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมักจะเป็นไปได้อย่าง ที่ต้องการเนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะคะต้องการอะไรก็มักจะส่งผล ให้กับคุณทั้งนั้นเลยนี่ มาดูต่อนะคะ ระเบียบวินัยสัมผัสได้บริหารจัดการโอ้ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินน่ะนะคะ เออยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนี่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะเจอผู้ชายที่แบบว่าดูแลคุณดีมากๆเลยนะคะเออแต่ถ้าผู้ชาย <laughs> คุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะแต่คุณก็จะได้ผู้หญิงที่รักอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงที่รอคอยคุณนะคะผู้หญิงที่เขาเรียกอะไรนะมีจิตใจดีเมตตารักใคร่อ่อนโยนให้กับคุณแบบนี้แต่คุณอาจจะต้อง support ตัวเขาหน่อยคือทุกอย่างมันก็เป็นการต่างต่างตอบแทนหมดอะเนาะอะไรประมาณนี้ส่วนผู้หญิงก็จะได้ผู้ชายที่แบบดูแลเอาอกเอาใจอะไรอย่างนี้นะเออ อีกอย่างนึงนะชีวิตอย่างไพ่บริหารจัดการขึ้นมานะเพราะฉะนั้นอย่างที่แม่หมอบอกเลยจริงๆบางคนได้ตำแหน่งใหญ่หรือตำแหน่งที่แบบมันดีเกินความคาดหมายของคุณน่ะ เป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากๆอ่ะที่คุณอาจจะไม่ได้คิดเลยว่าคุณอาจจะได้ตำแหน่งนี้ก็ได้แต่คุณก็ได้ มันเป็นแบบนั้นเนาะแล้วอีกอย่างอาจจะมีในเรื่องของการบริหารจัดการอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นก็ได้เพื่อความเจริญก้าวหน้าอย่างว่าแหละยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวยิ่งสูงก็ยิ่งมีภาระเพิ่มถูกไหมคะเออแต่คุณก็จะยิ่งใหญ่ได้ตามวาสนาบารมีที่เขาผลักดันให้คุณเป็นให้คุณได้ขึ้นถึงอ่ะจะเป็นแบบนั้น แล้วจากนี้ไปนะชาวกรกฎนะจะมี sixth sense ที่แรงขึ้นด้วยอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะสัมผัสสิ่งลี้ลับสิ่งเร้นลับอะไรได้รวดเร็วไม่ว่าสิ่งลี้ลับเร้นลับนั้นอาจจะมาในรูปแบบที่ดีหรือรูปแบบที่ไม่ดีคุณจะสัมผัสได้คุณจะรู้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในจิตในใจของคุณคือคุณจะแยกแยะผิดชอบชั่วดีออกคุณจะรู้ว่าอันนี้ชั่วอันนี้ดีแล้วอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะคะแล้วอดทน แล้วก็ต่อสู้มากขึ้นแบบนี้เป็นต้น นะคะจะจัดการกับทุกๆอย่างอ่ะหรือว่าทำอะไรให้ชีวิตมันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นแล้วดีขึ้นอ่ะเออสิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้น นะคะเออจะดีจะจะมีแบบแผนเออต้องใช้คำว่าแบบแผนเนาะจะมีแบบแผนให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้นนะทำอะไรก็จะเป๊ะจะตรงต่อเวลาจะตรงต่อระเบียบวินัยเออจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะจากเมื่อก่อนอาจจะไม่เป็นงี้ก็ได้อืม ทุกอย่างแหละคนเราเนาะเมื่อเวลาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดมันเปลี่ยนเนาะการกระทำมันก็เปลี่ยนนะคะมาห้าใบสุดท้ายแล้วมาดูกันเรื่องราวชีวิตของคุณจะเป็นยังไงอีกนะชาวกรกฎ การเปลี่ยนแปลงสื่อสารนี่สื่อจิตใหม่แล้วเก็บไว้นะคะเปิดใจเนี่ยคุณจะเจอกับอะไรที่มันแตกต่างอะไรที่มัน ไม่เหมือนเดิมนะคะประสบการณ์ใหม่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ตัวคุณเองต้องเปิดใจ นะคะหรือตัวคุณเองจะได้เปิดใจในเรื่องของการเรียนรู้ความแตกต่างอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยนะคะเอ่ออะไรที่มันคิดต่างอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานไปสู่ตำแหน่งใหญ่ขึ้นบริษัทใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นนี่มันจะเป็นแบบนั้น การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ให้รู้ไว้เลยนะชาวกรกฎมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ขึ้น มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ อืมไพ่นี้เป็นไพ่สื่อสารอีกแล้วนะคะ เป็นไพ่สื่อสาร เป็นไพ่สื่อจิต คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ อย่างที่แม่หมอเห็นเลยนะ จะเขาเรียกอะไรนะ บางคนมีอภิญญาเนาะ หรือว่าเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ในเรื่องของ จิตอะจิตมันจะสื่อได้แรงอะมันเออพลังจิตนะ เกี่ยวกับเรื่องพลังจิต จะเป็นแบบนั้น สามารถใช้พลังจิตรักษาอาการป่วยตัวเองได้ด้วยนะ อืม อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคือระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ชาวกรกฎเนาะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีแบบทำงานหนักนะคะ การเจ็บป่วยเนี้ยมาจากในเรื่องของการทำงานหนักมากๆนะคะ แล้วไม่มีเวลาพักผ่อน อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะ คุณจะได้รู้ว่า เอ้ย ถ้าเราทำงานหนักต้องหยุดพักบ้างนะ มันจะได้มีสติขึ้นมา มันเหมือนการเตือนเนาะ จะได้มีสติขึ้นมาแล้วจะได้เบรกตัวเองเป็นนะคะ รู้จักพักผ่อนบ้าง ถ้าไม่งั้นคุณจะต้องนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ อืม มันจะเป็นอาการนั้นเลยนะ จะแบบ จะหมดเรี่ยวหมดแรง จะเจ็บป่วย อ่อนเพลียนะ มาเนื่องมาจากการทำงาน เนื่องมาจากอย่างที่เห็นน่ะ มันคืออย่างนี้ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ มันยิ่งทำยิ่งได้ แล้วพอมันยิ่งได้ คุณก็ยิ่งทำไม่หยุดน่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ มันเป็นช่วงแบบบุญให้ผลเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการเงินการทองมันจะหลั่งไหลเข้ามา มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็อย่า อย่าหักโหมอะไรมาก เพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องนำเงินที่เราหาได้มารักษาตัวเองนะ อย่าให้เป็นแบบนั้นนะคะ โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ